สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องมาดามโพดธาตุพนมมาแล้วค่ะ คิดฮอดทุกคนเลยจ้า มามามาจากมื้อนี้สิพามากิน ข้าวเหนียวมะม่วง กิน อืม ทำเองกินเองนักเลงพอได้จ้า หัดทำพี่น้องหัดทำ หัดทำจ้ะ อืม อร่อย แซ่บพี่น้อง ใส่กะทินี่จ้ะ กะทิ ชาวเกาะเนาะพี่น้องเนาะ กะทิชาวเกาะเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนคือสิใส่นี่เนาะหอมจ้ะแซ่บกะทิตัวนี้หอมแซ่บจ้ะ พี่น้องกินข้าวแลงกับหยังไหมนี่ มาเด้อ อืม ฟิน อร่อย อืมแซ่บเด้อพี่น้องครั้งแรกที่ทำ ไปได้ไปได้มะม่วงมาร้านไทยจ้ะพอดีของลงพอดีพี่น้อง อืม ได้มาสองหน่วยจ้ะก็เลยโอ๊ย คิดอยากก็เลยแช่ข้าวเหนียวจ้ะ ก็เลยทำข้าวเหนียวมะม่วง อืม อืม กะทิอันนี้แซ่บนะพี่น้องเนาะหอม อืมกะทินี่อร่อยพี่น้อง อร่อยมาก อืม ใส่กะทิหลายจนเหลื่อมมองๆพี่น้อง ใส่กะทิหลายจนเหลื่อม อยู่บ้านห้างบ่อึดเลยเนาะพี่น้องเนาะบักม่วงเนาะทางเมืองไทย นี่จ้ะ กินคนเดียวพี่น้อง คือสิบ่เบิด เฮ็ดหลายกะด้อ อืม ครับ อยู่บ้านเฮาเนาะ อยากกินอะไรนี่นะพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียนนะพี่น้องเนาะ ไปวันนี้มันบ่มีจากของสดเพิ่นบ่ได้ลงเพิ่นของมันหมดจ้ะ มันมีแต่ทุเรียนแช่แข็งพี่น้องก็เลยบ่เอา เดี๋ยวไปรอบหน้าถ้าเจอเดี๋ยวสิมาเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนอยาก อยากกินนะพี่น้องนะ อืม อยากกินอันนี้อยู่พี่น้อง อยากเบิดคุยางอยากกินอัน เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดเอ่อ ข้าวเหนียวสังขยาจ้ะพี่น้อง ไปหาใบเตยก็บ่มีอยากได้ใบเตย โอ้ยอิ่มพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องคำสุดท้าย คำสุดท้ายจ้ะพี่น้อง มาพี่น้อง เพื่อพี่น้องเลยนี่คำสุดท้าย อืม อืม อิ่มน้อง โอ้ค่ะ อิ่มแล้วก็ง่วงนอนนะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ แม่นหยังเขาฮ้องว่า หนังท้องตึงหนัง หนังท้อง หนังท้อง หนังท้องตึงหนังตาหย่อนบ่พี่น้องเพิ่นว่า แม่นความเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ไปเอาละพี่น้อง อิ่มแล้วก็ได้ สิได้ลาแล้วพี่น้องเอ้ย จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ฝากในจ้าช่องน้องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ชาว YouTube จ้า จูงไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากคลิปไว้ในเด้อจ้า เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ